ทำให้สุดเลย ไม่อยากหยุดเธอบางทีจะฉันฟังเพื่อนก็ดี but don't fall with lie to see และไอความรักที่ให้เธอไป ให้เธอทิ้งให้ไกลไม่ต้องกังวลไม่ว่าอะไรหรอก เดี๋ยวเธอก็มีไม่โอเคพี่เพลทำไมเธอโลภมาก หรือผิดที่ฉันที่ฉันมันโง่มาก
ยากกว่าได้ไหม
มันยากกว่าได้ไหมมันยากกว่านี้
มา
เออวันที่ถึงไม่บอก วันที่อุ้ยดุ้งหัวดุ้งอุ้ย
เฮ้ย
ไม่กระโดดยิง จูบ คนเราก็ต้องเห็น
ทีนี้ผมโดน
นั่งรอได้นั่งรอได้
เฮ้ยผู้ร้องไม่ตึงต้องมามามาร้องอะไรจังหวะน่ะ การเล่นจุดเดียวมา เฮ้ยเหี้ย ตาย
เล็บสุดจริงจ้า
มันชอบดูมันกัน
กินไหวไหมเนี่ย แม่ไม่กินได้สี่
ต้องเสียไม่
ไอ้บีมันน้อยด้วย ให้น้องไม่ดีเลยว่ะเอาคืนดิ
อะไร
ใช่
ถึงนั่งตั้งไอวอลในโซนดีกว่าเขาสามารถนั่งตั้งไอวอลค่ะ
ไม่ตาย เฮ้ย โอ้โหคน
ไอคลิปแรกที่ดีนะ
ไอ้แค่เราปิดปาก หน้าไม่ทันเลย
ไปคาเฟ่ดีกว่า ไม่กินหรอเอาเลย
เล่นทำเล็บ
ที่ดูเรื่องนั้นได้ไง
น้องคนนี้แหละน้องผมหรือเปล่าคือผมเป็นที่เรียกน้อง
เป็นคนเออ มาได้เลย
วันยาอยู่เด้อ ชุบนี้มาชุบนี้ไป